มาเลยมาเลย เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ปัจจัยให้น้องสาวเมืองสิงห์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ไปตามนะคะ ไปตาม น้องๆใหม่ๆ ไปตามได้เลยนะ บ้านพี่ภาคนะคะ แล้วก็มาตาม FC ได้นะจ๊ะ แต่ไม่ต้องให้ขนม FC แล้วก็แวบไปตามบ้านใหญ่ของพี่ FC เขาด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ตามแต่ FC นะจ๊ะ ไปตามบ้านใหญ่พี่ FC เขาด้วยนะคะ ไปชมให้พวกพี่ๆเขาอย่าข้ามโฆษณานะจ๊ะ เพราะว่าพี่ๆเขาสร้างรายได้แล้ว คนไหนที่มีสร้างรายได้แล้วก็ดูโคให้เขาหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ๆเขาก็มีขนมนมเนยไปส่งให้น้องๆอยู่เรื่อยๆ แฝดผมสิ <laughs> นานใช่ไหม ไปไหนก็โผล่ติดกันเลยใช่ไหมแต่เป็นพี่พิมพ์เมื่อวานพี่พิมพ์ก็เล่นนั่นแหละ เดี๋ยวไปแว้นบ้านนู้นเดี๋ยวแว้นบ้านนี้ ก็เลยไปเจอกันเรื่อยๆนะคะ Thank you so much thank you around the world welcome today ก็ เมนู very sus นะคะ banana with coconut นะคะ ก็วันนี้พี่พิมพ์ทำกล้วยหอมนะคะ ใครว่ากล้วยหอมทำขนมกล้วยทับไม่ได้ได้นะจ๊ะ พี่พิมพ์จะเลือกเขียวๆอย่างนี้นะจ๊ะ เอาทำ กล้วยบวชชีก็ได้นะคะ เป็นขนมกล้วยปิ้ง กล้วยทับได้หมด กล้วยทอดก็ได้นะจ๊ะ พี่พิมพ์จะเอาสีแบบนี้นะคะ เขาจะไม่มีความหอมของ กล้วยหอมเหมือนบ้านเรานะ บ้านเรากล้วยหอมจะหอมมากเห็นไหมตอนสุกแล้ว แต่อันนี้เราใช้ตอนที่ยังไม่สุกดีนะคะ มันจะยังไม่มีกลิ่นหอมเท่าไหร่ เราเอามาใส่ใบเตย ใส่น้ำตาล ใส่ผงวานิลาเอานะจ๊ะ ก็น้อง แมวเยี่ยมก็บอกว่า สวัสดีทุกๆคนครับนะจ๊ะสาวเมืองสิงห์สวัสดีทุกๆท่านค่ะ น้องเดินทาง น่ากินน่ากินค่ะ มากินน้ำแนมมาโลดมาโลด อร่อยเด้อนะจ๊ะแซ่บหลายๆ พี่พิมพ์ใช้กล้วยหอมนี่แหละจ้าอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศก็ต้องดัดแปลงค่ะ ต้องดัดแปลงอยากกินได้อย่างกินพี่พิมพ์นี่ไงกล้วยทับ วันนี้พี่พิมพ์ทำกล้วยทับ ราดน้ำกะทิเด้ออร่อยอร่อยนะจ๊ะหวานหอมค่ะ มาดูได้เลยกล้วยเราเหลืองอ้อยนะคะ ย่างแบบบาร์บีคิวเลยนะ <laughs> ราด ซอสเลยนะจ๊ะนี่ น้ำกะทิค่ะน้ำกะทิพี่พิมพ์ใส่น้ำตาลทรายแดงเรียกว่าไม่ได้ใส่แป้งมันนะ แต่ว่าเขาเข้มข้นเองนะคะ เหนียวเข้มข้นเอง ใช้หัวกะทิ แล้วก็ใบเตยนิดนึงน้ำตาลทรายแดงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บหมดค่ะ ก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ พี่พิมพ์ก็ยาวเลยเนาะ น้องฟองเบียร์ก็หัวเราะน้องพี่ภาคนะจ๊ะน้องภาคนะคะ ก็ มากินด้วยกันนะจ๊ะใครที่กินของเผ็ดๆแซ่บๆมาแล้วมากิน อันนี้ดับเผ็ดเลยนะจ๊ะหวานนะคะอันนี้จะดับเผ็ดได้นะจ๊ะ ทานให้อร่อยเด้อโอ้หมดไปหนึ่งอันแล้วค่ะเดี๋ยวรอน้องๆนี่แหละรอลงเมื่อไหร่นี่แหละ <laughs> ลงปุ๊บก็จะได้กินให้เรียบเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายทำหน้า ปกสักนิดนึงนะคะก็เลยยังกระริมกระเหรี่ยกินทีละนิดทีละหน่อยนะจ๊ะไม่กล้ากินหมดถ้าจริงๆอ่ะพี่พิมพ์กินอ่ะแป๊บเดียวเองจอดไว้นะคะน้องเอาไก่เข้าร้าวจ้าโอเคค่ะเอาไข่มาแบ่งกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> และอย่าลืมมาเอาคืนนะคะจอดไว้อย่าลืมนะจ๊ะเดี๋ยวไม่มีแว้นเด้อ <laughs> ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you so much Thank you around the world โอเคพี่พิมพ์ลงแล้วค่ะ อ้าวพี่สายดันก็มาเพราะว่า45นาทีแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีคนเดินทาง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะจ๊ะโอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นอีกรอบเนาะเพราะว่าถ้าเป็นขนมหวานนี่พี่เขาจะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวเขาจะมาปื๊ดๆเลยนะจ๊ะแล้วพี่พิมพ์ก็ขึ้นไม่ค่อยเป็นเวลา เดี๋ยวก็ขึ้นเช้าเดี๋ยวก็ขึ้นเย็นเพราะว่าช่วงเช้าเมื่อเช้าไปทำงานค่ะก็เลยไม่ได้ขึ้นเนาะ โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคน See you evening นะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ Thank you so much Thank you around the world Thank you for watching my channel I say bye bye see you evening นะจ๊ะ Thank you so much เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวบ่าย4 โมงพี่พิมพ์จะไปทำงานอีกรอบหนึ่งก็คงจะเจอกันประมาณ 18-19 นั่นแหละ